อันนี้ก็คือหนี้กยศ แบบระบบล่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันล่มยังไงกัน อันนี้ก็คือเข้าแอปไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าเว็บไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดู โอ้สบายเลยดิ ไม่ต้องจ่ายหนี้กู้เรียนแล้วดิศูนย์หมดแล้ว <laughs> โอเค อันนี้เราก็จะมาบอกเกี่ยวพวกกยศนะครับ หรือกลอของหนี้กู้เรียนกลอตอนนี้มันถูกย้ายเป็นของกยศแล้ว เนื่องจากมันมีการปรับโครงสร้างหนี้สำหรับคนที่จ่ายไม่ครบ 15 ปี ซึ่ง หนึ่งในนั้นถ้าผมจ่ายตามเงินเดือนเรทน่ะ มันก็ไม่ครบจริง เพราะว่า ช่วงปีแรกมันจะถูกมากเลยแค่ประมาณ 3-4 พันบาท แล้วพอปีที่2ใช่ป่ะ มันก็จะประมาณ 6,000 7,000 หมื่นกว่าจนปีสุดท้ายอะประมาณ 3-4 หมื่น ซึ่ง รายได้ผมตอนเนี้ยกับหนี้จ่ายที่มันสูงเยอะเกิน ผมก็เลยแบบไม่พอจ่าย ที่ไม่พอจ่ายเพราะว่า1รายจ่ายเราเยอะ แล้วก็ถ้าเราเคยจ่ายไปเดือนหนึ่งแล้ว ถึงกับ ช็อตเลยคือแบบว่าไม่มีเงินกินข้าวไม่มีอะไรคือพยายามจ่ายแบบตั้งแต่แบบเหมือนทบมาประมาณ 30,000 ต่อปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามหักมากๆแล้ว แต่ก็ยังสู้ไม่ไหวนะครับก็ผมก็เลยเข้าสู่กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น ก็จะบอกว่าตอนนี้คือแบบระบบเว็บมันล่มหมดเลย แล้วเขาก็ร้องเรียนกันอะไร อันนี้ผมก็เลยทำคลิปมาบอกว่าที่ผมเจอตอนนี้ในระบบของตัวผมเองนะ ของผมหักเงินเดือนจากบริษัทที่ทำงาน แล้วเหมือนกับว่า <coughs> เงินน่ะมันไม่อัปเดตมา5 เดือน ก็คือตั้งแต่เดือนกุมภาถึงปัจจุบัน แล้วตอนนี้กุมภาอัปเดตแล้ว แล้วก็ยังไม่ถึงเดือน ล่าสุด ไม่ใช่เดือนกรกฎาคมเดือนก่อนหน้านั้นมีนาโอเคนะครับ ก็คือผมก็งงมากว่า ผมก็พยายามหักเงินจากบริษัทยอดหนึ่ง660 บาท แล้วก็พยายามจ่ายอีก670 600.75 อะไรเงี้ยเพื่อแยกยอดว่ายอดเนี้ยมัน หักยังไง บางทีก็จ่าย1,100อะไรอย่างงี้นะครับผม ซึ่ง เงินในระบบอะ ในระบบที่ผมจ่ายเองอะมันอัปเดตปัจจุบันแล้วยอดมันลดลง แต่ปัญหาคือที่ผม ปวดหัวมากเลย แล้วผมตามกับระบบของกยศก็คือ ยอดเงินตอนนี้ของผมนะที่มีปัญหาอยู่ก็คือ ยอดเงินไม่อัปเดต ก็คือเงินที่หักจากบริษัทอะไม่อัปเดตแล้วก็ไม่หักยอด แล้วก็มียอดแล้วตอนหลังอะมันมียอดมาอัปเดตตอนหลังนะ แต่ยอดหนี้คงเท่าเดิม ซึ่งเวลาเราจ่ายเงินอะเราก็จ่ายปกตินะแต่ว่ายอดหนี้เท่าเดิมเราก็เลยงง แล้วทางกยศเขาก็แจ้งใน Facebook ว่า มันดูในแอปไม่ได้ ตอนนี้ธนาคารกรุงไทยถูกเอาออกไปแล้วนะ เราไม่สามารถเข้าไปชำระแบบ real time ของกรุงไทยได้ แล้วในแอปอ่ะเขาก็บอกว่ามันไม่ real time ให้ไปดูในเว็บ ซึ่งผมก็ไปดูในเว็บ มันก็ไม่ real time เหมือนกันนะครับ แล้วตอนนี้ดูเห็นปะเว็บยอดผมเป็นศูนย์หมด แต่ผมก็ยังคงจ่ายหนี้เหมือนเดิม แล้วมีเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งของผมก็คือมีปัญหาก็คือ ตัดจ่ายจบหมดแล้วทั้งดอกเบี้ยทั้งเงินต้น แต่กลับกลายว่ามียอดเพิ่มเข้ามา ยังไง แล้วผมจ่ายไม่เคยแบบว่า ผมจ่ายตลอดนะ ผมไม่เคยมีเบี้ยปรับหรือว่าขึ้นทรงขึ้นศาลนะ คือจ่ายทุกเดือนแล้วก็พยายามตัดเป็น week week ให้ได้มากที่สุด แต่ว่า week ช่วงหลังๆอ่ะ มันต้องจ่ายทีละ4-5 หมื่นคือแบบ เออ ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ผมก็เลยเข้าสู่กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้ก็คือจริงๆ อีก 2 ปีอ่ะผมจะครบ 15 ปีหมดละ แต่ยอดมันค้างอยู่ประมาณ 80,000ก็คือ week ละ 40,000กับ50,000ซึ่ง ผมพยายามตัดจ่ายปีเดือนละพันอะเดือนละพันเดือนละพันบางเดือนก็2,000 3,000ก็แล้วแต่แต่ว่าก็ยังตัด4-5 หมื่นไม่ได้ <laughs> ผมก็เลยตัดสินใจปรับโครงสร้างหนี้มันก็เลยเป็นที่มาของปัญหาตอนนี้ กลายเป็นว่าตอนนี้ระบบมันก็เลยกลายเป็นว่า เราอะจ่ายแต่ต้นเขาให้จ่ายตรงต้น แต่ว่าดอกเบี้ยเก็บเอาไว้ หมายถึงว่าถ้าตามเงื่อนไขที่สัญญาที่มันพูดถึงอะก็คือว่าเมื่อเราจ่ายต้นครบหมดแล้ว 6 เดือนสุดท้ายจะเป็นการจ่ายดอกเบี้ย ก็คือพูดง่ายๆตอนนี้เขาพยายามให้เราเคลียร์ต้นให้หมด เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะแปลกใจว่าเอ้ยกูจ่ายต้นหมดแล้วทำไมยังมีเงินหลงเหลือเข้ามาอีกวะเอออันนั้นนะคือดอกเบี้ย คือบางทีเราต้องอ่านสัญญาให้ชัดเจนด้วยว่าสัญญาของระบบที่เราเหมือนการรีไฟแนนซ์หรือปรับโครงสร้างนี้เนี่ยแหละ มันเป็นแบบไหนด้วยนะครับผม ยังไงก็อย่าเพิ่งโวยวายกันนะครับผมก็เวลาคุณทำอะไรคุณก็อ่านสัญญาตั้งแต่ต้นจนปลายทุกข้อความช้าหน่อยแต่เข้าใจนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์